สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำอ่า legendary dragon นะครับ อืม ผมมีเครื่องการันตีของผมอยู่นะ แต่ผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วแหละ เพิ่งมาเล่นสักพักใหญ่นะครับ ตอนที่มันปรับ patch ใหม่อะรังละสี่สิบล้านอะช็อกดีครับ แหม เล่นมาตั้งแต่รังไม่กี่ล้านนะครับ เวลห้าสิบตันแล้วก็เลิก ผมก็มาเล่นต่อนะครับ ตอนที่มันกินตังขนาดนี้นะครับ อ่า สูตรสำเร็จเนี่ยครับ ของของเกมเนี้ยนะ ไม่มีครับ ถ้าจะมีจริงๆคุณต้องไปซื้อนะครับ เนี่ยซื้อเอา นะ ซึ่งเพชรเกมนี้ก็หาได้ยากอยู่นะครับ ก็ต้องไป Daily Bonus บ้าง Combat World บ้าง หรือไม่ก็ Arena นะครับ ซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ legendary dragon เนี่ยนะครับ โอกาสสำเร็จของมันนะ ผมไม่แน่ใจหรอกนะครับ มันมีเท่าไหร่ แต่ว่าผมได้มันมา เฮ้ย ได้มาเนี่ย เห็นนะ นะครับ เนี่ยได้ได้ได้มา ได้มาจากการ breeding นะครับ หรือเอามังกรปี้กันนะครับ อ่า วิธีการทำนะครับ ง่ายๆครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ก่อน สารานุกรม มังกร วิธีการเอามังกรมาปี้กันอย่างถูกวิธีที่สุดนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มี legend เลยสักตัวนะ พวกเวลน้อยๆนะครับ คือหนึ่ง เอามังกร rare นะครับ แล้วมังกร rare คืออะไร ก็คือหนึ่งคือขี้ครับ หนึ่งคือขี้นะ สอง สองคือแจ็คสเปโร่นะครับ สาม สาม สามอามาดิโลนะครับ ตัวตุ่น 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 dragon นะครับ สี่ สี่ ไฟเย็น มังกรไฟเย็นนะครับ แล้วก็หมด ไอ้ห้า ห้า หมากฝรั่ง dragon หก มังกรเมสซี่นะครับ เจ็ด ก็คือปิโตเลียมนะครับผม คือมังกรพวกนี้นะครับ สามารถประอ้าว ขึ้นอะไรลักเหนือเนี่ยโอ้ย โอเค ต่อนะครับ ซึ่งไอ้มังกรเหล่านี้นะครับ สามารถทำเป็น legend ได้ แต่ผลสำเร็จมันมันไม่แน่นอนเลยครับ อ่า ถ้าสมมติคุณได้ legend มาแล้วในตัวหนึ่งนะครับ เอ้ย ได้มาแล้วสองตัวนะครับ สูตรสำเร็จขั้นต่อไปครับ อย่าเพิ่งนำ legend ไปสู้ เพราะอะไร เพราะเราต้องการจะทำ legend เพิ่มนะครับ เพื่อให้ตังของเราออกมาไวที่มากที่สุด เพราะฉะนั้น สิ่งที่แน่นอนของเกมนี้ครับ หรือสิ่งที่แน่นอนของธรรมชาติเลย สมมติพันธุ์แท้ผสมกับพันธุ์แท้มันจะได้พันทางได้ยังไงครับ อืม ใช่ไหม พันทางผสมพันทางมันจะได้พันแท้ได้ยังไงครับ นะครับ เราก็ต้องเอา legend นะครับ สิ่งที่ชัวร์ที่สุดก็คือเอา legend กับ legend มาผสมกันนะ ยังไงก็ติดครับ คือจะติดตัวออกกากๆบ้างก็แต่ก็มันน้อยอ่ะ เนี่ยที่ผมได้มาก็ได้พวกนี้มานะครับ ส่วนวิธีการปั๊มตังง่ายๆของเกมนี้นะครับ ก็คือการนำไอเนี่ย รังคือไข่ที่ฟักเสร็จแล้วนะครับ มาวางไว้นี่ จะเป็นการได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ นะ เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี มาแล้ว เสร็จแล้วก็ คือเราต้องมีกิน kindergarten ก่อนนะครับ ก็คือสนามเด็กเล่นนั่นเอง เราต้องมีก่อนนะครับ พอมีหาได้ในบิวนะ บิว แล้วก็ในไหนวะ นี่ kindergarten นะครับ ถ้าเรามีแล้วเนี่ย เราเวลาเราฟักตัวอะไรมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาวางแมะ เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย การนำมังกรมาวางลงใส่ในรังก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ส่วนถ้าเรานำไปขาย ราคาขายเนี่ยก็จะเข้ากับ อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้นะครับ ตอนมาวางนั่นแหละ นี่ก็จะได้ทั้งขึ้นทั้งล่องนะ ทั้ง อี เอ็กซ์ พี ทั้งตัง ซึ่ง legendary เนี่ย ณ ขณะนี้ได้ตัวละประมาณ สี่แสน กว่าๆนะครับ ผมก็มาวางแปะ แล้วก็มาขายทิ้ง ในตอนที่ผมยังไม่มีรังมันเพิ่มนะ ผมก็มาวางขายทิ้ง วางขายทิ้งนะครับ แล้วผมก็ได้ตังค์ทีละ สี่แสน สี่แสน อี เอ็กซ์ พี ทีละ สี่แสน สี่แสน นะครับ โอ้โห กี่ล้านวะเนี่ย เอ่อ พันล้าน โอเค เล่นอีกสัก สองสามปีน่าจะถึงนะครับ โอเคครับ คือถ้า ถ้าได้ไม่ได้ยังไงก็บอกเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่คนแบบได้ในซะทีเดียวหรอกครับ สูตรสำเร็จเกมนี้มันไม่มีหรอกนะครับ อืม แต่สูตรสำเร็จที่ผมคิดว่ามีการประสบผลสำเร็จมากที่สุดคือเอา regen กับผสมกับ regen ครับ ยังไงก็ได้ regen ส่วนอีกอันนึง เอา rare dragon นะครับ ที่ผมบอกไปเจ็ดตัวนะครับ เอามาผสมกัน ส่วนวิธีที่ได้ pure dragon นะครับ ก็คือเอามังกรบริสุทธิ์ของเราเลยเนี่ย อยู่ไหนวะมังกรบริสุทธิ์กู ไปอยู่ในนี้ นี่ อ่ะ มังกรบริสุทธิ์นะครับ นะครับ เอามังกรบริสุทธิ์ของเรา ไปผสมกับธาตุ ธาตุบริสุทธิ์ธาตุใดธาตุหนึ่งนะครับ อย่างเช่น ผมอยากได้ อ่า พัว เนี่ยครับ ไอตัวเนี้ย ก็ผมก็ต้องเอาบริสุทธิ์ผสมกับตัวนี้นะครับ มันก็จะได้เป็นตัวนี้มา คือบริสุทธิ์นะครับ ผสมง่ายมากนะครับ แต่ว่ารังของมันเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดเรื่องเงินนะครับ ได้ทีละ แปดหมื่น เองนะ โอเคครับ ได้ประโยชน์หรือไม่ได้ประโยชน์ก็บอกกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย เอ้ย อย่าง อ่า ไอ้ที่ผมใช้มากที่สุดนะครับ ในการก่อนที่ผมจะได้ legendary เยอะขนาดนี้นะครับ ผมใช้ไอ้นี่ คูไฟ dragon ผสมกับมาดิโล dragon นะครับ คือบานทั้งคู่แล้วครับตอนนี้นะ โอเค สูตรสำเร็จผมนะ แต่ก็ไม่สำเร็จสำหรับทุกคนนะครับ บ๊ายบาย Subscribe ด้วยนะครับ